ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ตรัง ยุทธจักร อาหารอร่อย กับหมูย่างและขนมเค้กเมืองตรัง ประจำปี 2563 ในวันนี้ ผมขอเรียนให้ทุกๆท่านทราบด้วยความจริงใจของผมว่า ผมเป็นคนใต้ครับ ผมเป็นคนหาดใหญ่ ผมรักและภาคภูมิใจ ในผืนแผ่นดินภาคใต้ ภาคใต้ของเรามีของดีอยู่ทุกจังหวัด และแต่ละอย่างล้วนมีค่า และมีประวัติอันยาวนาน อีกทั้งคนใต้ยังเป็นคนที่มุ่งมั่น รักษาวิถีชีวิตที่สงบ เต็มไปด้วยความสุข ความมีน้ำใจไมตรี มีการเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน มีอะไรก็แบ่งกันกิน แบ่งกันใช้ อยู่อาศัยกันอย่างสันติสุข ที่สำคัญคนใต้มีอัธยาศัยที่ดีต่อแขกผู้มาเยือน การดูแลต้อนรับอันอบอุ่น และสร้างความประทับใจเสมอมา หนึ่งในนั้นคือการต้อนรับด้วยอาหารการกินอย่างเต็มที่ ดังนั้นอาหารการกินของคนภาคใต้ จึงได้รับการปรับปรุงแต่งมาจากใจ มาจากวัตถุดิบธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มาจากการสืบสานถ่ายทอดสูตร อาหารจากรุ่นสู่รุ่น และมีตำนานมีเรื่องราวที่น่าชื่นชมมาก อย่างเรื่องสูตรอาหารหมูย่างเมืองตรัง ที่เล่ากันว่าเป็นสูตรอาหารที่ทำถวายฮ่องเต้ และได้ถ่ายทอดกันมาจนกลายเป็นหมูย่างเมืองตรังที่แสนอร่อย ผมมาครั้งใด ผมก็ต้องกินทุกครั้ง อร่อยทุกครั้ง และคนทั้งประเทศก็รู้ว่า หมูย่างที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย ก็คือหมูย่างเมืองตรัง อีกทั้งเรื่องขนมเค้กก็เป็นความแปลก ที่ขนมเค้กเมืองตรังต้องมีรูอยู่ตรงกลาง อันนี้ผมก็เกิดจากภูมิปัญญาของคนตรัง ที่ทำให้ความร้อนกระจายไปทั่วถึงเนื้อเค้ก ทำให้เนื้อเค้กนุ่มฟู เวลาผมเอามือกดขนมเค้กของเมืองตรัง ก็นุ่มแล้วก็จะเด้งกลับคืนมา บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ผมขอเปิดงาน ตรัง ยุทธจักรอาหารอร่อย กับหมูย่างและขนมเค้กเมืองตรัง ประจำปี 2563 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณท่านพิพัฒน์